สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้ผมได้รับ หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ผมสั่งซื้อไว้เป็นของอาจารย์ผมเองชื่ออาจารย์วิชุเดชเนตรศิลป์หรืออาจารย์จิ๊บ แห่งเบสรูมนั่นเอง เอ่อเท้าความก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะมาเรียนกับแกเนี่ย ผม เคย แอบดูแกก่อนครั้งหนึ่ง สักย้อนไปประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ผมก็จะมีวงของผมเล่นอยู่เป็นวงแบบ เหมือนวงอาแปะวงทำงานออฟฟิศอายุสามสิบกว่าสี่สิบกว่าแล้วก็เล่นเล่นดนตรีด้วยกันก็หลังเลิกงานจากออฟฟิศก็จะมาซ้อมดนตรีกัน ก็เล่นเพลงพวกเพลงป๊อปป๊อปทั่วๆไปอะไรเงี้ย ก็จะซ้อมแถวห้องซ้อมพี่เบ้ง นะครับ ห้องซ้อมพี่เบ้งเนี่ยจะอยู่แถวสะพานหัวช้าง แล้วก็เลยไปนิดนึงเนี่ยจากห้องซ้อมพี่เบ้งเนี่ยเลยเดินเลยล็อกผับไปนิดนึงอ่ะ มันจะมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรมวี แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนผับเป็นห้องเล็กๆมีแบบวิว ดูแม่น้ำลำคลองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีวงวงหนึ่งมาเล่นชื่อวง The Soul Must Go On ก็จะเป็น วงทาเคชิแบนด์นั่นแหละแต่ว่า มาลงวง The Soul Must Go On เนี่ยก็จะมีคุณคิง The Voice ซีซั่นหนึ่งที่เป็นรองแชมป์อ่ะเป็นคนร้อง เพลงก็จะเล่นพวกเพลงฟังเจ็ดสิบ แปดสิบ Earth Wind Stevie Wonder อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คุณคิงเขาก็ร้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็มีเครื่องเป่าด้วย ผมจำได้มีเครื่องเป่าแล้วก็ ผมไม่รู้หรอกว่ามือเบสอ่ะคืออาจารย์จิ๊บวิชุเดชซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนเบสรูม ผมก็ไปแอบดูแกประมาณสักสองสามครั้งอ่ะ มีความรู้สึกว่ามือเบสคนนี้เล่นเหนียวจังเลยเล่นแล้วแบบ support วงอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่า ผมอ่ะหัดเบสด้วยตัวเอง คือรู้แค่ว่า เล่นโน้ต root ก็คือโน้ตเบส แล้วก็หัดมาเองหัดมาอย่างเงี้ยคือมันบางทีมันก็ ไอสิ่งที่เราเล่นมันก็มีทั้งผิดและถูก ไอสิ่งที่ผิดเราก็จำติดตัวมาด้วย ใช่ไหมครับในการเล่น หัดเองอะไรเงี้ยก็บางทีก็หัดจาก ซื้อตำราเมืองนอกมาอ่านบ้าง ซื้อวิดีโอสอน จากแถวประตูน้ำมา หัดเล่นเองบ้าง หรือแกะเพลง ส่วนใหญ่จะมาจากแกะเพลงนะ ห้าสิบห้าสิบ เยอะเลยแหละส่วนใหญ่จะแกะเพลงฟังแล้วก็แกะ แล้วผมเป็นคน ที่ เล่นเล่นเบสโดย ใช้คำว่าอะไรอะ ไม่สนใจอะไม่สนใจว่า ลงพร้อมกระเดื่องไหม คือเหมือนกับว่าเรา เรามั่นใจว่าเอ้ยแกะมาตรงอะเพราะเพลงสมัยก่อนตอนผมเด็กๆอะ มันเป็นเพลงป๊อปร็อก ใช่ไหมเวลาเขา mix เบสเนี่ย เบสมันจะชัดอยู่แล้ว มันก็ฟังง่ายแกะง่าย แต่คราวนี้ถ้าเราลองไปฟังเพลงแบบยุค พวกโมทาวพวกเพลง soul อะไรพวกเนี้ย เขาจะ mix เบสแบบ support วงจริงมันจะไม่เด่นจนออกมาแบบเราฟังจนได้ยินอ่ะ คือถ้าเพลงเพลงสมัยสมัยก่อนเพลงไทยมันจะเขาจะ mix เบสประมาณนั้นจะไม่ค่อยซ่อนเบสไว้ลึกมากเกินไปก็จะ mix แบบชัดๆได้ยินชัดๆแกะง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยแบบเล่นโดยไม่สนใจคนอื่นอะ ไม่ฟังอะว่า เออ กูต้องลงพร้อมกระเดื่องไหม ไม่ได้สนใจหรือบางทีเราก็เล่นอะไรไปเรื่อยอะ เติมเกมบุกขึ้นไปบางทีกองเขาส่งเราก็เล่น ติดไปกับกองด้วย หรือบางทีเราเล่นตรงที่ มันเป็นส่วนที่มือคีย์บอร์ดเขาต้องเล่นอะ แต่เราดันไปเล่น มันก็ทำให้ รู้สึกว่าเอ๊ะ มันรก เกินไปแล้วคราวนี้ผมไปดูอาจารย์จิ๊บเล่นเนี่ย ดูประมาณสองครั้งยังไม่เคยเรียนกับแกนะไม่รู้จักแกด้วย แล้วก็แบบว่า มีความรู้สึกประทับใจว่ามือเบสคนนี้มันเก่ง แล้วแบบเล่น support วง แล้วแบบดูแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอยากเล่นให้ได้แบบนี้บ้างอ่ะ อาจจะไม่ต้องแบบเก่งเท่าเขาอะนะแต่แบบขอให้แบบเฮ้ยมีกลิ่นกลิ่นแบบนี้เล่นแล้วได้ sound ประมาณเนี้ย ผมก็ happy แล้วเพราะว่าเราก็คงไม่ได้เล่นเป็นดนตรีเป็นอาชีพเท่าไหร่หรอก ผมก็ดูแกแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทัศนคติผมเริ่มเปลี่ยน ผมเริ่มฟังคนในวงมากขึ้น เริ่ม เริ่มแบบเฮ้ยกลองเขาตีแบบเนี้ย เราก็ควร เล่น groove ที่มันเข้ากับกลองอ่ะ หรือบางทีท่อนเนี้ย คีย์บอร์ดเขาต้องต้องมีโน้ตไหลไปเนี่ย ไหลโซโล่เพื่อเป็น part ของเขาเนี่ยเราก็ควร ไม่ควรจะดีดอะไรที่เป็น เมโลดี้ตามเข้าไปเยอะๆควรอาจจะดีดเป็นโน้ตเดียวทิ้งไปเลย หรือเล่นเป็นสัดส่วนโน้ตมากขึ้น นะครับหรือตรงไหนเขาหยุดหรืออะไรเขา อะไรประมาณเนี้ยเราก็เริ่มปรับ วิธีการเล่นเบส ก็คือแค่ดูสองสามครั้งเนี่ย ผมว่าอาจารย์จิ๊บเนี่ยเป็นมือเบสที่แบบลองไปแอบดูแก จะได้อะไรเยอะมากเลยยังไม่ต้องเรียนนะฮะไปดูก่อนก็ได้ แล้วเราจะรู้สึกว่า เราจะอยาก เล่นให้ได้ sound แบบเนี้ย นะครับแล้วก็ จนหลังๆก็อ๋อรู้ว่าแกเป็นเจ้าของ Bass Room แต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปเรียนกับแกตัวต่อตัวนะผมก็จะลงคอร์สออนไลน์กับแกเพราะว่าหลังๆแกก็จะเปิดคอร์สออนไลน์ด้วยประมาณ สองสาม คอร์ส และล่าสุด ที่แกทำก็คือเป็นหนังสือ สอนเบสภาคภาษาไทยนะครับ เอ่ออันนี้รูปเล่มเป็นสีสีหมดเลยและขอโทษฮะเย็บปกแข็ง เย็บปกแข็งนะ แล้วเป็นภาษาไทยอันนี้ผมให้ดูของฝรั่ง อ่าอันนี้ที่ผมซื้อมาหัดเองนะอันนี้เป็นของ Hal Leonard นะครับ ของ เอ็ม ไอ ที เป็น Progressive Rock Bass เนี่ย มันเป็นแม็กเล่มเล่มธรรมดาแล้วเป็นขาวดำเนี่ย โอเคมีซีดงซีดีอะไรเงี้ย ก็ เป็นงี้ นะอันนี้ของตำราฝรั่ง อันนี้ของอาจารย์จิ๊บ นี่เปิดมาก็ Bass Room อธิบายเป็นภาษาไทยตัวหนังสือใหญ่โตนะครับเหมาะกับ คนสายตายาวแบบผมมากเลย นะครับอาจารย์จิ๊บ ต้องบอกว่าอาจารย์จิ๊บแกเล่นเบสมาตั้งแต่เด็กๆนะสิบกว่าขวบเองแกก็เล่นละ แกก็เล่นแกมา แล้วก็ลองไปดูได้ตอนนี้ถ้าถ้าตามวงแกเล่นก็จะเป็นทาเคชิแบนด์ เล่นทุกคืนวันจันทร์ที่แซกโซโฟนนะครับ อาจารย์ยังเล่นกับพี่โก้อยู่ นะครับเนี่ยมีรูปการวางไม้วางมือ รายละเอียดบอกหมดเลย เนี่ยแกก็ทำแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ด้วยของเบสรูมนะ เบสรูมก็ยังสอนอยู่ นะครับ ด้วยความที่ผมบางทีมันก็ติดงานติดอะไรเงี้ยก็บางทีก็ยังหลังๆก็ยังไม่ค่อยมีเวลาไปเรียนจากแกแบบตัวๆเหมือนกัน ก็อยากเรียนแต่ก็อาศัยว่าลงคอร์สออนไลน์แกบางทีก็เรามีเวลาว่างเราก็ฝึกตามไปนะครับ มีพวกสัดส่วนโน้ต ghost note อะไรพวกนี้ นะฮะ รายละเอียดก็ถือว่า เอาง่ายๆอ่ะเทียบตำราฝรั่งได้เลยอ่ะเหมือนกันเลย ที่สำคัญอ่านเข้าใจง่ายกว่าด้วยนะครับ เห็นไหมครับเป็นสีๆเลย ของตำราฝรั่งเมื่อกี้นี่เป็นขาวดำนะแล้วมันก็เล็บเย็บเล่มแบบเป็นแม็กธรรมดาเองอันนี้แกแบบโอ้เข้าปกแข็งเหมือนพวก textbook เลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ตอนนี้หมดแล้วล่ะแต่ต้อง อาจจะ ลองไปกดดันแกดูในเพจก็ได้ <laughs> เผื่อแกจะพิมพ์ ครั้งที่สองครั้งที่สามเพิ่มนะครับ นะครับ จิ๊บแกก็สอนเข้าใจง่ายนะครับ เนี่ย ให้ดูรายละเอียด ในเล่ม มีบอกสเกล นู่นนี่นั่น ผมเปิดคำข้ามเยอะนะครับอันนี้ละเอียดเลยนะ แกก็สอนเนี่ย เป็นสี พาสเทลเข้าใจง่ายจำง่ายนะครับ ว่า major seven เล่นโน้ตอะไรบ้าง arpeggio seven chord นะครับ ลอง รายละเอียด โอ้เปิดไม่หมดเลยเนี่ย เพียบนี่ข้ามแล้วนะ เยอะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนี่คือหน้าตาจันจิบ เดี๋ยวผมให้ดู อ๋อไม่เห็นไม่เห็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คือ ครับผม อ่านี่คือหน้าตาอาจารย์จิ๊บนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ไปดูช่องพี่คิมอ่ะพี่คิมกินรอบวงก็คือมือเบสที่เล่น ในวงพี่คิมอ่ะเป็นอะคูสติกนั่นแหละ อาจารย์จิ๊บ นะครับที่อยู่ในอยู่ช่อง YouTube นี่แหละอาจารย์พี่คิม เจคิมกินรอบวง ก็จะมีน้องน้องเกมนะครับอาจารย์อาจารย์จิ๊บเล่นเบส ก็จะมีประวัติของอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นครูเบสคนแรกของผมเลย นะครับถึงจะไม่ได้เรียนตัวตัวก็เรียนคอร์สออนไลน์แกก็ นี่หน้าตาหนังสือนะครับ เป็นหนังสือ จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ภาษาไทยเล่มแรกหรอกแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราว จากครูเบสซึ่งสอนมือเบส ผมว่าเด็กเบสรูมอ่ะส่วนใหญ่อยู่ในวงการ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าลงเรียนเบสรูมแล้วผมว่า ทำอัลบั้มเกือบหมดนะครับ ดูท่าทางนะ ก็ ไงก็ฝากดูแล้วกันถือว่าผมมันรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับของเบส Scale Mode Arpeggio โดยอาจารย์จิ๊บ Wichudej Netsin นะครับ ไงก็ ขอบคุณครับที่ติดตามช่อง UncleDoung นะครับ